สวัสดีครับ ผมเป็นนักกำหนดอาหารจากเพจคุยเบาหวานกับหมออาหาร วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเลือกผลไม้ที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานกันนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานทุกคนเนี่ยคงมีปัญหากับการเลือกผลไม้ใช่ไหมว่าชนิดนี้ทานได้หรือเปล่า หรือว่าแต่ละชนิดอันไหนที่สามารถทานได้บ้าง โดยวิธีที่ผมจะมาสอนเนี่ยผมจะยกตัวอย่างผลไม้ แล้วก็มีสอนความรู้เล็กน้อย โดยเรื่องความรู้ที่ผมจะสอนก่อนคือ การเลือกผลไม้ที่ถูกวิธีเราจะต้องดูอยู่ หนึ่ง ค่าคือค่า จี ไอ หรือชื่อเต็มคือค่า Glycemic Index ครับ โดยค่า จี ไอ ตัวนี้คือค่าดัชนีน้ำตาล ความหมายของมันคือการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเพื่อเข้าสู่ร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเร็วหรือจะช้าอยู่ที่ค่า จี ไอ เลยครับ โดยถ้าค่า จี ไอ สูงจะส่งผลให้น้ำตาลที่เข้าสู่กระแสเลือดเราเนี่ยเร็วมาก แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าอาหารชนิดนี้มีค่า จี ไอ ต่ำก็จะส่งผลให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเราทีละช้าๆ แล้วค่า จี ไอ หรือค่า Glycemic Index เนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับ โดยค่า จี ไอ นี้จะขึ้นอยู่กับปริมาณกากใยของอาหารชนิดนั้นครับ ถ้าเป็นพวกผักผลไม้ที่มีกากใยมาก โดยส่วนใหญ่ค่า จี ไอ ก็จะต่ำครับ เพราะว่ามีกากใยสูงจะส่งผลให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดน้อย แต่ถ้าเป็นแป้งหรือว่าเป็นน้ำตาล เป็นน้ำเชื่อม เป็นน้ำผึ้งในพวกนี้จะมีค่า จี ไอ ที่สูง เพราะว่าไม่มีกากใยเลย จะส่งผลให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ไวมากครับ ผู้ป่วยเบาหวานควรเลือกอาหารที่มีค่า จี ไอ ต่ำ เพื่อทำให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเราทีละช้าๆ จะทำให้น้ำตาลไม่พุ่งสูงเกินความจำเป็นนะครับ เราก็ได้รู้กันแล้วว่าการเลือกผลไม้ที่ถูกวิธีเนี่ยก็จะต้องดูจากค่า จี ไอ ใช่ไหมล่ะครับ แล้วผลไม้ชนิดไหนบ้างล่ะที่มีค่า จี ไอ ต่ำหรือปานกลางหรือว่าสูงที่ทุกคนสามารถเลือกทานได้ ผลไม้ ห้า ชนิดที่ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้กับผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวานไม่สามารถทานได้ โดยผลไม้ที่ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้ ผมจะยกมา ห้า ชนิดครับ ในวันนี้ผมจะยกมาคือแอปเปิ้ล สาลี่ ฝรั่ง แก้วมังกร และก็มะละกอครับ โดยผลไม้ทั้ง ห้า ชนิดนี้ที่ผมได้เกริ่นมาเนี่ย ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้หมดเลย เพราะว่ามีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำ แล้วก็มีกากใยสูง ช่วยในการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ทีละช้าๆเลยครับ แต่ก็จะมีผลไม้ชนิดที่มีค่า จี ไอ ต่ำเหมือนกัน แต่ไม่สมควรทานหรือว่าไม่แนะนำให้ทานเลยสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ผลไม้สองชนิดนั้นที่ผมจะกล่าวในวันนี้คือทุเรียนแล้วก็สับปะรดครับ โดยสองชนิดนี้จะมีกากใยในตัวสูงมาก แต่ทำไมที่ผมบอกว่าไม่แนะนำให้ทาน เพราะว่าสองชนิดนี้มีปริมาณน้ำตาลในตัวสูงมากครับ เป็นสองชนิดที่ผู้ป่วยเบาหวานควรหลีกเลี่ยงเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกผลไม้ค่า จี ไอ สูง ก็จะเป็นพวกลำไย พวกลิ้นจี่ พวกผลไม้เมืองร้อน อันนี้จะไม่แนะนำให้ทานเลยครับ มีทั้งปริมาณน้ำตาลที่สูง แล้วก็ค่า จี ไอ สูงด้วย ผู้ป่วยเบาหวานควรหลีกเลี่ยงอาหารชนิดนี้ หรือว่าผลไม้ชนิดนี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้สอนการเลือกผลไม้ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่อง จี ไอ ต่ำ จี ไอ สูง หรือว่าผลไม้ จี ไอ ต่ำที่มีน้ำตาลสูงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้นำความรู้เนี่ยไปปรับใช้ ต่อมาเนี่ยผมจะบอกปริมาณที่ผู้ป่วยเบาหวานควรได้รับครับ โดยผลไม้สามารถแบ่งหนึ่งส่วนทางโภชนาการได้เหมือนพวกข้าวแป้งเลยครับ ซึ่งหนึ่งส่วนทางโภชนาการของผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน โดยผมจะสอน ห้า ตัวอย่างก่อนของวันนี้ก็คือแอปเปิ้ลสาลี่ฝรั่งมะละกอแล้วก็แก้วมังกรนะครับ โดย สาม ชนิดแรกจะเป็นผลไม้แบบพวกชนิดลูกก็คือแอปเปิ้ลสาลี่แล้วก็ฝรั่ง สามารถทานได้หนึ่งลูกเล็กอันนี้ก็เท่ากับหนึ่งส่วนทางโภชนาการ แต่ถ้าเป็นผลไม้พวกที่เป็นชิ้นคำ เช่นแก้วมังกร หรือว่าเป็นมะละกอ ในส่วนนี้ก็จะมีหนึ่งส่วนทางโภชนาการอยู่ที่ หกถึงแปด ชิ้นคำครับ และผู้ป่วยเบาหวานวันหนึ่งสามารถทานได้ในปริมาณเท่าไหร่ โดยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ผมแนะนำให้ทาน สอง ส่วนทางโภชนาการครับ แต่ก็สามารถทานไปเป็น สาม ส่วนหรือ สี่ ส่วนทางโภชนาการได้ แต่ถ้าจะทานเพิ่มขึ้นก็ขอให้ลดสัดส่วนของข้าวแป้งในมื้อต่างๆ ของวันนั้นให้ผมด้วยนะครับก็สองส่วนทางโภชนาการที่ผมบอกเนี่ยก็อยากให้ทานเป็นช่วงมื้อว่างครับ โดยเป็นมื้อว่างหลังข้าวเช้า และก็มื้อว่างหลังข้าวเที่ยง ก็ใน part ให้ความรู้ในวันนี้ผมได้จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องผลไม้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปหาความรู้เพิ่มเติม โดยดูจากค่า จี ไอ ที่ต่ำ แล้วก็ดูจากค่าปริมาณน้ำตาลที่ต่ำด้วยนะครับ เพราะว่าผลไม้เนี่ยมีมากมายหลายชนิด ทุกคนชอบทานไม่เหมือนกัน ก็อยากให้ศึกษาความรู้ในผลไม้ที่ทุกคนชอบทานกันนะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็จะสอนทำอาหารครับ โดยเมนูที่ผมจะสอนในวันนี้ก็คือสลัดผักผลไม้ โดยมีไข่ต้มเป็นส่วนประกอบ เรื่องโภชนาการเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ผมได้คำนวณสัดส่วนทางโภชนาการเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวแป้ง เป็นเรื่องผลไม้ เป็นเรื่องกากใยหรือว่าโปรตีนต่างๆ น้ำสลัดเนี่ยก็เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมากๆ วัตถุดิบและวิธีทำจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
และใน part นี้นะครับเราจะมาทำสลัดผักผลไม้ไข่ต้มพร้อมกับสลัดน้ำใสครับสลับวัตถุดิบและวิธีทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับสำหรับตัวสลัดผักและผลไม้นะครับส่วนผสมได้แก่ ผักสลัดรวมครับทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมผลไม้รวม จี ไอ ต่ำทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมครับส่วนคาร์โบไฮเดรตนะครับวันนี้เราใช้เป็นลูกเดือยแล้วก็ข้าวโพดครับใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมส่วนโปรตีนจะได้มาจากไข่ต้มใช้ทั้งหมดสองฟองครับ น้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลวันนี้เราใช้เป็นสตีเวียครับใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะ หอมแดงสับสิบกรัม เกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชาครับ และน้ำเปล่า หนึ่งช้อนโต๊ะ สำหรับวิธีทำน้ำสลัดใสเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเตรียมชามภาชนะขนาดกลางครับหลังจากนั้นเราจะใส่ของเหลวลงไปครับได้แก่ น้ำมันมะกอกครับ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลวันนี้เราใช้เป็นสตีเวียนะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ ใช้ช้อนนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันดีก่อนครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ตามด้วยหอมแดงสับครับ บางคนจะใส่ใบไทม์นะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาติให้กับน้ำสลัดของเราก็ได้เช่นกันครับ ตัดรสด้วยเกลือครับ น้ำสลัดของเราจะเริ่มข้นขึ้นนะครับ คนสักพักหนึ่งครับ ให้เกลือละลายดีครับ หลังจากเกลือละลายดีนะครับ เราก็จะเทใส่ลงในภาชนะที่เราต้องการบรรจุครับ น้ำสลัดตัวนี้สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับ เท่านี้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ทั้งวิธีการเลือกผักและผลไม้ รวมถึงน้ำสลัดน้ำใส ที่ได้สอนกันไปอย่างตอนต้น อย่าลืมไปลองทำตามกันได้นะครับ นอกจากผู้ป่วยเบาหวานจะเลือกรับประทานอาหารที่ดี ตามที่ได้สอนกันไปในหลายคลิปแล้ว เรายังมีเครื่องดื่มสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพมาฝากกันครับ ชาสมุนไพรทีมิกซ์ตัวนี้ เป็นชาที่มีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติ ได้แก่ใบหม่อน เจียวกู้หลาน เห็ดหลินจือ และรากชะเอมเทศ ไม่มีคาเฟอีน ไม่ใส่น้ำตาลครับ ด้วยความหวานที่ได้จะมาจากรากชะเอมเทศ ที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลครับ ทำให้ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด รสชาติดื่มง่าย ทานได้ทุกเวลา และดีต่อสุขภาพครับ